ครับช่วงอร่อยติดปากครับพาไปกินเมนูเด็ดครับหางหมูอบโอ่งนะฮะหนังระเบิดนะฮะ
มาแค่หางวันนี้จะอร่อยจริงเหรอ
มาแค่หางนะฮะแต่ แต่อร่อยมากฮะอร่อยจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยฮะแสดงว่าต้องอร่อยจริงๆครับไปกันเลยครับคุณผู้ชมฮะไปกันที่นี่ฮะริมถนนสุรินทร์ปราสาทอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะฮะมีร้านขายนะฮะหางหมูอบโอ่งเจ้าเด็ดครับที่ใครผ่านไปผ่านมานะฮะต้องแวะจอดต้องแวะอุดหนุนครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ มาเป็นหางงี้เลย
เพราะว่ามันอร่อยหนังมันกรอบนะฮะหางกรอบนะฮะซึ่งเจ้าของคือคุณณภัทรสุขนึกครับก็นี่ฮะลงมือหมักหางหมูด้วยตัวเองแล้วก็ผสมเครื่องเทศสารพัดชนิดฮะหมักข้ามคืนฮะก่อนที่ได้ที่แล้วก็ไปอบในโอ่งด้วยเตาถ่านครับใช้ไฟปานกลางครับมันเปิดฝาดูฮะดูความกรอบของหนังต้องเปิดดูบ่อยๆนะฮะถ้าไม่เปิดปุ๊บจากความกรอบจะเป็นไงน้องเอ๋ยฮะ
โอ้ ดูสิ <chuckles> เดี๋ยวจะไหม้แทนนะคะ
มันอาจจะไม่ได้นะแล้วก็คอยกลับด้านนะให้มันสุกทั่วชิ้นนะครับใช้เวลาอบประมาณสักสองชั่วโมงครับ
เออ อื้อฮือ
ก็จะได้หางหมูสุกหนังระเบิดฟังเสียงอ่ะนี่
ดูกรอบอะ
เป็นไงเป็นไง
เออ
กรอบไหมกรอบนอกนุ่มในนะฮะโอ้โหแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดนะที่ปรุงขึ้นมารสจัดจ้านนะฮะถูกปากถูกใจลูกค้านะครับแล้วขายไม่แพงด้วยนะขายเพียงแค่ขีดละสามสิบห้าบาทน้องเอ๋ยนี่หนูน่าสนใจทีเดียวนะครับ
อื้อฮือเสียงมันกรุบ อา ค่ะ
ซึ่งคุณณภัทรบอกแบบนี้ครับก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่งครับเห็นเพื่อนร่วมงานถูกเลิกจ้าง
อืม
เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะกลับบ้านแล้วที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับหาอาชีพอื่นดีกว่านะฮะจนกระทั่งครับได้ไอเดียจากการดู YouTube มาแล้วเห็นคนทำหางหมูอบโอ่งขาย
อา
ก็ลองทำดูซิอ่าปรากฏว่าทำไปทำมาพลิกแพงก็ได้สูตรของตัวเองฮะ
ลอง ฝึกวาง อา มีสูตรแล้ว
แล้วก็ลองทำให้เพื่อนชิมฮะทำให้คุณแม่ชิมปรากฏว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันฮะ
อา
อร่อยแบบนี้เปิดขายได้
มั่นใจได้แล้ว
สบายสบายนะฮะพอได้ลองขายก็มีลูกค้ามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากนะครับแต่ละวันฮะก็เตรียมของประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมฮะ
โอ้โฮขายดีนะ
ขายดีไหมฮะลงมืออบตั้งแต่เก้าโมงนะฮะแต่ว่าเปิดขายช่วงเที่ยงนะฮะอบตั้งแต่เก้าโมง
เออ อ๋ออะก็ต้องใช้เวลาอบหน่อย
ร้านเปิดตอนเที่ยงถึงหนึ่งทุ่มหยุดวันอาทิตย์นับเงินนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
สนใจไปอุดหนุนได้ครับร้านหางหมูอบโอ่งหนังระเบิดครับข้างสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์อันนี้หาง่ายเลยนะฮะไปไม่ถูกฮะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อน
เออ
ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หก สอง ห้า ครับ
โอ้โฮ รายได้ดีเลยทีเดียว ที่สำคัญน่ากินด้วย
นี่ดิ
มันน่าจะ
ฟังเสียงมันกรอบมากอะ
กรอบๆ กรุบ ๆเนาะเออ
แล้วถ้ามีผักสดนะมีถั่วฝักยาวมีแตงกวาโอ้โหแช่เย็นนะมีผักชี
แหม พูดอย่างงี้แล้วก็หิวนะ ใกล้เที่ยงด้วยอาใคร <chuckles> จริง
หิวตลอดเลย
ๆ อา ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะชิมได้นะคะแล้วบอกเราด้วยว่าอร่อยหรือเปล่า
ดูดิ ครับ